เราก็ลองทดสอบ ดูตัวเองว่ามัน รู้สึกอย่างนี้เป็นมาอย่างนี้ มากมูลอยู่ด้วยมิจฉาทิฏฐิอย่างนี้ หรือว่ามีสัมมาทิฏฐิกันต่อเมื่อไร ดูเถิดพิจารณาดูเถิดจะเห็นว่า เราเพิ่งจะมีสัมมาทิฏฐิกันบ้าง ก็ต่อเมื่อได้ยินได้ฟังคำ ของพระพุทธเจ้าที่มีผู้เอามากล่าวเอามาแสดง เราเพิ่งได้ยินคำว่าไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่ของตน นี่ต่อเมื่อมีผู้เอาคำของพระพุทธเจ้ามากล่าวมาแสดง ผู้ใดจะเคยได้ฟังคำอย่างนี้มาแต่เมื่อไรเมื่อมีอายุเท่าไร เมื่อเข้าวัดไหน หรืออ่านหนังสืออะไรก็ตามใจ ไปลองทบทวนดูว่าเรา เริ่มรู้ ความจริงที่เป็นสัมมาทิฏฐิ นี่กันเมื่อไร เราเคยยึดถือแต่ตัวตนของตนมาตั้งแต่เมื่อไร บางคนจะยังยึดถือมิจฉาทิฏฐิว่าตัวตนว่าของตนอยู่จนกระทั่งบัดนี้ จนกระทั่งมานั่งอยู่ที่นี่ อาตมาจะคิดว่าอย่างนี้ แต่บางคนนั้นได้ยินได้ฟัง คำว่าไม่ใช่ตัวตน เป็นแต่ว่ามันเป็นไปตามธรรมชาติรู้สึกตามธรรมชาติ ไปว่าของตน ตั้งแต่ได้ยินได้ฟังได้เข้าใจในพระธรรมคำสอน ของพระพุทธเจ้าตามที่ผู้เอามากล่าวมาแสดงให้ฟัง มาหลายเวลาแล้วก็ได้คือหลายปีมาแล้วก็ได้ เริ่ม มีความเข้าใจ เรื่องที่ไม่ใช่ตัวตน คือเป็นของที่เป็นไปตามธรรมชาติ ตามกฎของอิทัปปัจจยตา ซึ่งเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา ว่าเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ก็มี นี่แหละ คือข้อเท็จจริง ที่คนทุกคนจะต้องสอบสวนตนเองดูว่าเรา มีมิจฉาทิฏฐิมาเท่าไร พึ่ง ถูกถอนถ่ายถอน เปลี่ยนให้เป็นสัมมาทิฏฐิตั้งแต่เมื่อไร และมันถ่ายถอนได้ กี่มากน้อยลองคิดดู ความยึดถือว่าตัวว่าตนนั่นน่ะ เมื่อได้ยินได้ฟังว่ามันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนแล้วมันถ่ายถอนได้ หรือไม่ได้ หรือมันถอนได้สักกี่มากน้อย เรื่องนี้มันเป็นเรื่องสำคัญ เพราะความยึดมั่นถือมั่นนั่นมันเหนียวแน่น แม้จะได้ยินได้ฟังว่าไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนมันก็ถอนไม่ได้ เพราะความยึดมั่นถือมั่นนั่น มันเหนียวแน่นเหลือเกิน เมื่อบุคคล เป็นสามีภรรยากัน มีความรักความผูกพันอย่างเหนียวแน่น แม้จะรู้ว่าเขาคบชู้สู่สาวอะไร มันก็ยังเกลียดเขาไม่ได้ บางทีจะหย่ากันมันก็หย่าไม่ได้ แม้ว่าเห็นอยู่ว่าเป็นความไม่ ซื่อสัตย์ซื่อตรงต่อกันแล้วมันก็ยังหย่ากันไม่ได้ เพราะความรักความผูกพันมันเหนียวแน่น เดี๋ยวนี้ไอ้เรื่องความยึดถือว่าตัวว่าตนนี่มันเหนียวแน่นไปกว่านั้นอีก เคยยึดถืออะไรว่าเป็นตัวตนเป็นของตน แม้จะมีผู้มาบอกให้ฟังคือพระพุทธเจ้านั่นแหละ สอนต่อๆกันมาบอกต่อๆกันมาว่าไม่ใช่ตน ถ้าความเข้าใจนั่นมันไม่เพียงพอมันก็ไม่หวั่นไหวเลย ถ้าความเข้าใจเพียงพอมันอาจจะลังเลบ้างแต่มันก็ยังละไม่ได้ มันยังจะต้องมาประพฤติปฏิบัติ ที่เรียกกันว่า กระทำในทางจิตทางใจ ให้เกิดความคิดเห็นแจ่มแจ้งยิ่งยิ่งขึ้นไป มันจึงจะค่อยละได้ แล้วก็คอยระมัดระวังให้เป็นอย่างดี ให้มันมีแต่เห็นตามที่เป็นจริงอยู่อย่างนี้ นานเข้ามันจึงจะละหมด ละหมดเมื่อใดมันก็ไม่มีความยึดมั่นถือมั่น ก็เรียกว่าหลุดพ้นจากกองทุกข์ ถ้ายังยึดมั่นถือมั่นสิ่งใดโดยความเป็นตัวตนหรือของตนอยู่แล้วมันก็ยังทนทุกข์ ยังจะต้องทนทุกข์เพราะนั่นมันเป็นมิจฉาทิฏฐิ มันต้องให้เกิดทุกข์ ต่อเมื่อเห็นตรงกันข้ามมันเป็นสัมมาทิฏฐิมันจึงจะไม่เกิดทุกข์ ขอให้พอกพูนสัมมาทิฏฐิ ให้ปลูก ฝังสัมมาทิฏฐิ เหมือนเราปลูกต้นไม้อย่างดี บำรุงรักษาอย่างดี ให้เป็นต้นไม้ที่เจริญงอกงาม ฉันใดข้อนี้ก็ฉันนั้น จงพยายามปลูกฝังสัมมาทิฏฐิ เหมือนกับเอาเมล็ด พืชลงฝังในดินงอกหน่อออกมาแล้วก็เลี้ยงดูให้ดี ให้งอกให้งามเจริญเติบโตจนออกดอกออกผล นี่แหละเมื่อได้ฟังพระธรรมคำสอนในพระศาสนาแล้ว ต้องเอาไปกระทำให้มาก กระทำให้ชำนาญ กระทำให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป จนมัน มีความแจ่มแจ้งชัดเจนลึกซึ้งเพียงพอ สำหรับจะทำให้มิจฉาทิฏฐิหมดไป เหลืออยู่แต่สัมมาทิฏฐิ จะต้องมีเวลา ที่เพียงพอที่จะศึกษา และปฏิบัติ ยังจะต้องมีสติที่จะเพียงพอที่จะควบคุม ในเมื่อกระทบกันเข้ากับอารมณ์ ในโลกนี้ อารมณ์ในโลกนี้เมื่อปล่อยไปตามเรื่อง ของโลกนี้มันก็มีแต่ ทำให้ยึดมั่นถือมั่น หรือเข้ารูปเดิม เมื่อเผลอสติแล้วมันก็เข้ารูปเดิม คือมันจะยึดมั่นถือมั่น เดี๋ยวนี้มันมา สนใจอยู่ที่เรื่องดีเรื่องชั่ว ยึดมั่นเรื่องดียึดมั่นเรื่องชั่ว ยึดมั่นเรื่องดีก็เป็นทุกข์ยึดมั่นเรื่องชั่วก็เป็นทุกข์ ไปตามแบบของมันของมัน ต่อเมื่อไม่ยึดมั่นเท่านั้นมันจึงจะไม่เป็นทุกข์ ไม่ยึดมั่นก็คือเห็นให้ ตามเป็นจริงให้ทันแก่เวลา มีอะไรมากระทบมันก็รู้ว่ามันเป็นเช่นนั่นเอง มันเป็นตามธรรมชาติเช่นนั่นเอง ถึงดีมันก็เป็นตามธรรมชาติเช่นนั่นเอง ชั่วมันก็เป็นตามธรรมชาติเช่นนั่นเอง จิตอย่าผิดปกติ ควรจะทำอะไรกับเรื่องที่เห็นกันว่าดีก็ทำไปตามที่ควรทำ ควรจะทำอะไรกับเรื่องที่ถือกันว่าชั่วก็ทำไปตามที่มันควรจะทำเสร็จแล้วมันก็สรุปได้ว่าไอ้ที่ชั่วก็ไม่ทำ ไม่ไปยุ่งเกี่ยวไม่เอาเข้ามา ไอ้ที่เรื่องดี ถ้าจะไปยุ่งเกี่ยวก็ต้องมีสติเข้าไป เกี่ยวข้อง ไม่เช่นนั้นเรื่องดีนั่นแหละจะทำให้เป็นทุกข์เหมือนกับเรื่องชั่ว คนเราเป็นทุกข์ก็เพราะอยากดี ไม่ได้อย่างดีไม่ได้ตามที่มันอยากมันก็ต้องเป็นทุกข์ แม้เรื่องดีมันก็เป็นมูลเหตุให้เกิดความทุกข์ได้ เราจะไปเกี่ยวข้องกับความดีก็อย่าให้ต้องเป็นทุกข์เพราะความดี มันจะกลายเป็นคน ทุกข์หรือคนบาปหรือคนโง่หรือคนชั่ว มากไปเสียอีกเพราะว่าไปยึดมั่น ไปหลงไหลในสิ่งที่สมมติกันว่าดี